ผมไปมาแล้วทั่วโลก ในเมืองไทยก็ไปมาแล้วหลายจังหวัด แต่ก็มีอยู่ที่หนึ่งที่ผมคิดไว้ว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย จะต้องไปให้ได้
เขาช้างเผือกนะครับ ส่วนมากเนี่ยเขาจะเปิด ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวชมเนี่ยประมาณสัก เอ่อสามเดือนต่อปีนะครับ ช่วงหน้าหนาวอะไรประมาณนี้ ก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ขึ้นไปด้วย ตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่ เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไป เขาบอกว่าประมาณสักหกชั่วโมงน่าจะถึงเบาๆ อากาศก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่ แต่เที่ยงๆนี่น่าจะร้อน ก็เป็นที่หนึ่งนะครับ ที่ผมในแมคโดนัลล์ใฝ่ฝันว่าจะไปให้ได้ครับ Dream Destination แห่งนี้ เขาช้างเผือก แปด กิโลเมตร เบาๆ ซอฟต์ๆ
อันนี้เขาบอกว่าเขาช้างเผือกเนี่ยพันกว่า พันต้นๆ ไม่น่าจะยากมากนะครับ แต่ว่าเดินขึ้นมาเรื่อยเนี่ย เราก็ เริ่มพบกับความจริงว่ามัน ค่อนข้างที่จะโหดอยู่เหมือนกัน
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เลย
นี่ลูกแรกอะเนี่ย ลูกแรก
ลูกแรก
ข่าวลูกแรก
โอเคไหมขำๆนี่ ขอพักสักสามชั่วโมงก่อนนะพี่ ไอ้ยะ โอ้ย เหลืออยู่อีกกี่เขาพี่
อีกสามลูกครับ
อีกสามลูก จะทันไหมพี่
ก็ ทันครับทันแต่ก็ครับจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับเสาเขายิ่งใกล้ยิ่งสูง
ทันพระอาทิตย์ลงนะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวอะ
ยิ่งสูงยิ่งร้อน
พอมาถึงจุดนี้เราก็มากางเต็นท์กัน ทุกอย่างพร้อมเขาบอกว่าตื่นมาเช้าๆจุดเนี้ย เป็นจุดที่สวยงามที่สุดแล้วแล้วก็เราจะได้เห็นถึงยอดนะครับแล้วก็เทือกเขาต่างๆนานารอบตัวเราแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่า ผมต้องถอดรองเท้า แล้วก็พักผ่อนรีบนอนแล้วพรุ่งนี้ไปพิชิตเขาช้างเผือกกัน
น่าจะวัดใจแล้วก็เสียวที่สุดแล้ว นั่นคือ สันคมมีด ตัวเริ่มสั่นครับ ไม่ใช่เพราะหนาวนะครับ กลัว
คือไปถึงทุกคนเนี่ยต้องบอกเลยว่า หยุดนิ่ง
โอเคมันมีเชือกอะ แต่ถ้าพลาดเนี่ย ก็เลือกเอาว่าจะลงฝั่งไทยหรือฝั่งพม่า
มองหน้ากันแล้วมองกันอีกว่าเอ๊ะควรจะไปต่อไหมเพราะว่า ถ้าจะไปถึงจุดสูงสุด เป้าหมายของเราเนี่ยมันจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ ผมเดาว่าน่าจะมีแค่ประมาณสัก ห้าสิบเซนได้ แล้วถ้าหลุดลงมาเนี่ยทางใดทางหนึ่งเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาครับน้อง หลายๆคนเนี่ย มาถึงจุดนี้แล้วใช้เวลาประมาณสิบนาที เพื่อรวบรวมพลัง
โหสวยวะ ดอกนี้นะ คือมันยังเป็นชั้นๆไง นี่ ถ้ากลัวความสูง ต้องงี้ ท่านผู้ชมครับ อย่างนี้ เราต้องคลานไปเรื่อยๆพี่เขาเนี่ยขึ้นมาบ่อย คือ ยืนได้ไม่มีปัญหา แต่เราเนี่ย ไม่ขอยืน สูงที่สุดแล้ว ในเทือกนี้นะครับ นั่นก็คือเขาช้างเผือกที่เราตั้งใจมาพิชิต อีกนิดเดียวอ่ะมันดูนิดเดียวนะ แต่เดาว่า ไอ้ดอกสุดท้ายเนี่ย น่าจะเหนื่อยมากๆ เราทำได้จริงๆครับ โอ้โห แล้วดูวิวซะก่อน สุดยอด
มันทำให้เราได้ทั้ง พิชิตเส้นทางพิชิตยอดเขา แล้วก็ที่สำคัญพิชิตใจเราเองด้วย
ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม ต้องตอบเลยว่า มาครับ แต่ว่า วิวที่เราเห็นรอบๆตัวเราสองข้างทางเนี่ย พอมองไปแล้วเนี่ยมันหายเหนื่อย
ผมไม่เคยไปที่ไหนในเมืองไทยนะครับ ตอนนี้ที่ที่มีวิวอย่างนี้ ผมว่าสมแล้วล่ะที่จะเป็นหนึ่งใน Dream Destination ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย ผมว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะมาสัมผัสที่นี่ ความมหัศจรรย์เนี่ยมีอยู่จริงครับ ตอนแรกจะไม่ไปแล้วครับ แต่เพื่อคุณผู้ชม เราต้องทำ เราต้องพิชิตยอดให้ได้ อย่างที่ Levigator ควรทำ